ร้านของชำหน้าหมู่บ้าน ขายทุกอย่าง
ฮะ พี่ป๊อปปี้ ป๊อปปี้แต่คุณ
พบทีก็เหมือนรอบที่แล้วนะ สามวันนะ เจอ นึกว่าดินทรายถมที่ไหนได้
ก็ไม่ไปถูกจะได้อีก ต้องไปถูกต้อง
นี่ข้างในก็มี อ้าว สิงโต โอ้มันเก่งเลย จับดีๆ เออน้องอ๊อฟเหรอนึกว่าสิงโต ถ้าถ้าเอาไว้นานมันแตกนะ เนี่ย กล้วย เล็บมือนาง เอาไปทอด ชุบแป้งทอด ไม่ลงมาหรอกเท่าแก นั่งอยู่นั่นน่ะ นี่ขนมแห้งค่ะพี่น้อง ขนมแห้งของใช้ของชำมีทุกอย่าง ร้านของชำหน้าหมู่บ้าน ขายกับข้าว ผัก ของแห้ง